มาภาคอีสาน ครับก็นิสัยผมมันเป็นอย่างนี้แหละ บังเอิญไปเจอกับท่านประธานอสมที่ดูแลภาคอีสานนะครับ
ก็ ให้ท่านนั่งพักสักครู่
คนในชุมชน ในการร่วมกันดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้คงอยู่อย่างยั่งยืน
ดิฉันขอชื่นชมกลุ่มเด็ก กลุ่มเยาวชน ผู้นำชุมชน หน่วยงานทุกหน่วยงานภาคส่วนที่ให้ความร่วมมือจัดกิจกรรมครั้งนี้เกิดขึ้น
พี่น้องที่เป็นผู้นำชุมชนที่เป็นอสมที่มีโอกาสได้ใกล้ชิดกับชาวบ้าน นะครับได้ช่วยประชาสัมพันธ์นะครับ เกี่ยวกับทุ่นระเบิดนะ ทางการคือลักษณะอย่างนี้คือป้ายแจ้งเตือนอย่างเป็นทางการนะครับก็จะมีสัญลักษณ์หัวกะโหลกนะครับ แล้วก็จะมีตัวอักษรสีขาวบ่งบอกไว้ว่าอันตรายจากทุ่นระเบิดนะครับซึ่งนี้มีทุ่นระเบิดนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ย
ก็งงหน้าหนาว สาวสู้ทน ร้อนฝนร้อน